ลงอย่างรถอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่อย่างรถ
หมุน เดี๋ยวมันเรียนอยู่
เออ ก๊อปชาร์จมันชาร์จมันมันเจ็บ ทางพุ่นทางพุ่น
เดี๋ยว
ชาร์จมันทางพุ่น มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
ตั้งไหน
โอ้โห กูก็ลงสูงแล้ว
เฮ้ยบ่ต้องนำมา
มาเอ้ย
เดี๋ยวเวลาตะกิ่งลงมา
เฮ้ยกูได้ M4 เสยว่ะ
โอ้ย
เอามาให้กูนะ
จะบ้า
บักเสียว บักคอ
กูหาได้มึงมาขวา
เอามา
พี่แอร์นะ
โอ้กูได้ VSS 2กระบอก
กับมึงไล่กูหนีเนาะกูก็ปล่อยมึงเอาเนาะ <laughs> กระเป๋าซองอยู่ข้างล่างนะ
เอาถ่ายแล้ว
กำลังหัดเล่นนี่ใช่ไหม หัดเล่นเปิดใจโลตลอดนะ
เป็นยังไงเปิดใจรอ
มันก็เป็นเงื้อๆงักๆนี่แหละ
มันเป็นรอบลื่นป่ะ
เปิดตลอดเนาะมันไม่ได้เปิดตั้งแต่ซูม
กูเปิด
ยามชาร์จเล่นยากอยู่ว่ะแต่ว่ายามยิงไกลๆมันเล็งง่ายดี
กูเปิดแต่ส้มอ่ะ กูรู้สึกว่ามันบังคับยากว่ะ
ยามชาร์จกันนะมันบังคับยาก
จักสิหมุนไปทางใดวะ
เฮ้ยประตูก็เปิดว่ะ
ไปนิวเคลียร์ มีคนลงบ่วะ
ประตูบ้านเปิดว่ะ
เราอยู่ในวงบ่
อยู่มันยิงแพ้เลย
<laughs> เดี๋ยวสิบ่ได้ยิงอีกอะ เอ้ยบ่ได้ยิงแฟทางพุ่นวะ
ไปแล้วแฟ่ไปแล้ว มีคนนะมีคนนะเปม
อืม
คนอยู่โรงงานนิวเคลียร์
เออ
แล่นมาหากูติ
เฮ้ยเฮาคืออยู่กระจายกันครับแต่ว่า
มึงคือบ่มาหาพวกกูคั่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็เอาแฟร์กัน
น็อก น็อกไปแล้วหนึ่ง
อยู่หม้องใด
นี่รถมาไซค์อันนี้ปะ
พันสาม
ก็มาครับนะ
เดี๋ยวเอา flare ก่อน
ค้าเนี่ยจาน
I got supplies.
รถอยู่นี่ เออกูมี
บ่ บ่มีลูกไอ้ซ้ำเขาอันใด
รถจิ๊บเนาะเดี๋ยว ขี่รถจิ๊บไป
หาขอก่อน
อยู่โรงงานมีจักคน
เห็นตัวเดียว
วะ
เห็นลงตัวเดียว
แต่กูเห็นสองคนนะตอนที่เขาลงอ่ะ มันมาคู่กัน
เออ
ก็จะเหิงอีกอะ เฮ้ยมันยิง
โอ้
airdrop วะ
เฮ้ยปล้นปล้นปล้นอันนี้ต้องปล้น
เฮ้ย
เฮ้ย
มันนอนอยู่ไสวะ
เฮ้ย จิบหายแล้ว ก๊อปเฮาขี่รถล่าเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
มันอยู่ไสวะ
สโมก
ระวังเด้อ
บอลแท้
หน้าประตูหน้าประตู น็อกครับ
เรียบร้อยแล้ว
ก๊อปไปเก็บมัน แกจะยิงรถในระเบิดอ่ะเออ
เฮ้ยมีหลายตัว
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ทางไหนอะ
หายตัวเลยเตะ
เออสามตัวนะ สองตัวสามตัวนะ ไป
กลับมาที่ใส่
ข้างบน เห็นมันเรียนอยู่
เออ กอบชาร์จมันชาร์จมันมันเจ็บ ทางพุ่นทางพุ่น
เดี๋ยว
ชาร์จมันทางพุ่น มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
ตั้งไหน
โอ้โห
เยอะ
What the fuck
โอ้
โอ้ยเอียงว่ะ
สั้นใดมันอยู่สั้นใด
อยู่ชั้นล่างชั้นล่างประตูที่แลนเข้ามาเนี่ย
อยู่สั้นแรกอะข้างล่าง
มันขึ้นชั้นสองแล้ว
ไป
เฮ้ยบักโกนี่วะ เออมันอยู่หันละ
อยู่ ทางล่างทางล่างทางล่าง
ใส่วะ
ทางล่างทางล่างทางล่าง
เออโอ้ยบักโก
นั่นห้องอีกห้องนึงเออนั่น
โกถึกไฟใหม่ เอียงว่าบ่น่า
ตัวเดียวเด้
พลาดเลยว่าหัน
กูคือหาบ่พอ
ข้างบนนั่นน่ะโกยิงขามันน่ะ
นั่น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 เห็นปะ
โก โอ
เอ้ อ
กูคือพลาดวะ
AW ในกล่องกูนะ
ได้แต่ M4 เนี่ย
อักก็อยู่ในหันละ
อักก็มีติ
เออ
กล้องใดวะ
มีฮอดกลางเดือนบ่เกิน
โอ้โหจ่า
กล่องคูณ
ขอกลับบ้านแล้วผมไม่
โอ้บ่น่าพลาดเลยว่าว่างั้นมา มันกำลังชุบกันอยู่ยิงบ่น็อกว่ะ
มีกล้องไหมแล้วเดียวอ่ะ
มีคูณแปดเลยเหรอ
อ่ะ
มันผลิตผ้าอนามัยเรื่องราคาไอ้เกียของเจ้าของซีพี
กันมาว่าเปรมเจ็บไปหมดแล้ว
บริษัท คน
เก็บหยังเอานี่คูณเสีย
ไปร้าน ที่แจกผ้าอนามัย ต่อไปในอนาคตผลิตขายต่างหากให้เบิ่งว่า ของขาดแผ่นละ17 บาทมันเพียงกับเพียงสัตว์
คลิปตรงไปใส่หมดวะ
ได้เด็กเดียว
เอาคลิปตรงคือบ่มีวะ
ให้ปิดเทอมอยู่เลย
โอ้มันน่าพลาดเลยว่างั้น
เดือน ท้าเหรอ
เอากอสามอมี่ว่ะ
2 เดือนไม่ดี อยู่บ้าน เอาเราก็นอนเผาเล่นอีกเดียว เห็นป่ะ
คือยังว่ามีลงอยู่สองตัว คือยังกล้องหลายแท้
จักว่ะ
กล้องก็ยังเต็ม
เผาเนี้ยนี่ก็
ตอนเบิ่งเห็นมันมาสองตัวเนี่ยแต่ว่ากล้องก็เต็ม
นี่ตาเนี่ย
กล้องเต็มตึกเลย พู้นน่ะมีกล่องอยู่ซุหม้องโลด
ลงสองตัวตั่นกล่องเต็มอยู่
บอตบ่รึจั่งใด
เก็บเสียง AR ว่ะ พอเลยว่ะกวาง
บ่ต่ำกว่าสองตี้อะเดะเนี่ยกล่องเนี่ยเบิ่งทรงแล้ว
หนีมันเล่นถูกวะ
ตายไว้ครับ มันจะเรียนเนี่ยเป็นข้าวเดียวตายไว้ไว้เนี่ย 17
ปลายปืนกับบ่มีกู
ไปปืนอย่าง
AR
เอ้าก็อยู่ในอากาศมึงของมึงก็มีแล้วเด้
ยังไง
มันเก็บเสียงกูบ่เอา
มาเอาธรรมดาเนี่ยเอา
เก็บเสียงกูถิ่มอยู่พุ่นในพุ่น
อุตส่าห์ขี่รถมาอย่างดี
นึกว่ามีตัวเดียวนะโผล่หัวออกจากประตู
มันสามตีมันตัวลงน้ำกันนะ
กำลังสิเข้าไปซ้ำกำลังสิเข้าไปซ้ำเสียงแล่นทุบทับปุ๊บปั๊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 บ
แกกะว่าสิยิงรถให้ระเบิดแล้วทีแรก
ของก็มีแต่คูณสี่คูณ
ปล่อยไป เออ
นั่นเด้ปล่อยแล้วต่อหน้ามึง
บอกแล้ว
ลูกปืนมันหลายมันรวยมันยิงเล่น
พอบัดพ้อคนแท้ๆลูกปืนเบิดเตี่ยเอ้ย
เป้ายิงไว้แล้วเนาะคนมาบ่ได้ยิงเขาได้ตายก่อน
<laughs>
เอารถถอยเข้าไปครับแล้วขี่หนีเลย
แม่นเนาะ มันอยู่ซื้อไหนวะ
ขวา
พูนตรงขึ้นไปอีกพู้น
ขวาขวาตรงไป
พู้น
บ่ทันบ่ทัน
นั่น
เกาะก่อน เหี้ย ให้ตะลุกซองมานี่นะ
ปืนใหม่เนาะ
ยังซ่าว่านอนเล่น
พูนอีกหน่วยหนึ่ง
เสียงรถไปเลย
ลองอัดก่อนนะ เอาทุกเม็ด มึงเห็นว่าป๋า
หืม
มึงเห็นบ่ วังหันนี่
เห็นยัง
โชว์ยิงรถให้เบิ่งแม่งเข้าทุกเม็ด
โอ้ยรถเนาะ
โอ้ลูกปืนสิหมดเหรอ
<laughs> ใกล้สิยิงคนแล้ว
อืม
เฮ้ยเบรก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 ก่อน เอาจิบก่อน ตรง โอ้โหทั้งไทย M4 ทั้งจิบตรง
ครบแล้วมันบ่
ไป
หายิ่งคน เราจะได้แปดคนแล้ว
บวกแล้วขาไปสอง
มีคนแท้น่ะ
วงนี่มันวนเวียนอยู่ต่อโรงงานนิวเคลียร์นี่เนาะ
น้ำมันเหมือน
เฮ้ย
นั่นเด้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 
สองฝั่งเลย
นั่นเด้
ลงอย่างรถอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ออกนี้จากรถ
เบรก
ระเบิด เด้อ
โอ
บึ้ม
กูว่าแล้ว
้
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย